สวัสดีครับพี่น้อง เอามื้อนี้จะพามายามเบ็ดปลาครับใส่เบ็ดปลาไว้ เมื่อคืนใส่เบ็ดกบ โมมานเลยฝนตกห่ำ ก็ได้ย้ายใส่เบ็ดปลา เก็บครับมื้อนี้เก็บโอ้หลอนครับหลอน ไปครับต่อ เหี่ยวไว้แล้วสองหลัง โอ้ย คือขันคือ กองจองไปจังสีเบิ่งซ้ายก่อนนะ โอ้ยเหี่ยวครับมีแต่หญ้า หลุดครับหลุด ได้มาแล้วครับหนึ่งแต้ม นะครับ ทางต่อไป เก็บก่อนรู้สึกว่ายมยม เอา ดีนะครับปลาข้อน้อยครับปลาข้อน้อย อืมเขาถ่ายอยู่เด้ ใส่ไว้ก็ได้ เข้าไปต่อครับต่อ นี่สามหลังสุดท้ายหายไปหลังหนึ่งหาบ่เห็น อีกหลังหนึ่ง โอ้ยหลังนี่ ร้อนครับหลังนี่ร้อน เนี่ยเขาบ่มี ไปครับต่อครับต่อ ได้ยินตุ้มๆอยู่ทั้งพี่ เอียงตุ่ม เบิ่งก่อนเด้อ ครับ มองนี่ละมันตุ้มๆ มองนี่บ่ เฮ้ย เอาละครับ อีกโตครับมีแต่ใส่ เดียวกันหมดเลย ใส่ไปกบประมาณก็ใส่เป็นปลาต่อ ได้สามแต้มครับอีกแต้มหนึ่งอยู่ใน ปลาแยงถุงยาม อีก หายหายหายหลังหนึ่ง จักเสียไปใส่บุลงหม่องบ่จัก